ไปนี่เห็นไหนก็จับไปรถ
โอ้จับไว้เลย
เออบ่ขาดทุน
โอ
จะอยู่ไง้ก็ได้เอารถไปถ้าถ้ามันขาดทุนมาเอาเงินให้คืน
อืม ปะโท
เออ
ปู่ฤาษีบดยากับปู่ตาอยู่นี่
อ่า
เพิ่นก็ว่าของเพิ่นคักคือกัน
บุปู่บดาก็บ่ไป
อ่า ปู่บดยาก็ว่าแม่นคือกันอย่าถิ่มเด็ดขาดห้าม
แน่
ห้ามเลื่อนผ่าน
เออ
อ่าเพิ่นว่าจังซั่นเด้พี่น้อง อ่าปู่ตาก็ยืนยันของเพิ่นปู่ตาเพิ่นแม่นอยู่แล้วล่ะวะ
อืม อืมตามหลักปู่ตาบ่ค่อยเคลื่อนหรอก
อืม ครับผมเนาะอ่า แต่ว่าเพิ่นจะยืนยันของเพิ่นที่กันสองเก่าก็แต่ขึ้นบนน้ำกันหมดก็ถือได้แอดมินได้จับให้ได้อพี่น้องเด้อ
อืม
อ่าเออ
จับผิดถูกก็ไปแปลเอา
<laughs> แปลเอา
เฮ้
เออเออ
ย มาหาเองไปแอดมินจับอย่างนี้อืมจะไปว่าเป็นสองเก้าหกก็บ่เป็นเนี่ยก็แล้วแต่แต่งเนาะ
เออ ไม่รู้ว่า อืม เออ เออ <laughs> พี่น้องไปตัดเอา
อืมอืม อืม
อืม
แต่ข้างล่างนี่อันนี้บอก
ข้างล่างนี้กบงูหนู
เก้าเจ็ด หรือเก้าอะไรนะเก้าหนึ่งบอก
เก้าหนึ่ง
อืม
อ่าเก้าหนึ่งตัวแทนกับหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
โอ้
ตามที่จริงเพิ่นบ่บอกดอกพี่น้องปูว่าเอากบเป็นหลัก กบเป็นหลักเนาะแต่เก้าหนึ่งนั่นแหละเพิ่นว่า
ก็บอกใกล้กันเลยตัวนี้เนาะ
เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเป็นตัวกัน
มีเก้า เก้าเก้าหมดตัวนี้เก้า
อืม
เจ็ดกับเก้าหนึ่ง
เอาเก้าศูนย์บ่มีมันบ่ปูของจังใด
บอก
รู้ดีแล้ว
อืมดูนี่แล้วที่
อืม อืม
บ่ละเป็นนามธรรมเขาซื่อเออ
เจ้ ลงรู้เดียวกันซื่อๆ
เออเออมันมันลงรูเดียวกันเออเอา
เออ
อันนั้นเป็นนามธรรม
อ่า
อืม
อ๋อเอา
เอฟซี เขาจะคิดเห็นยังไงรู้คัดค้านกันแล้วแต่
เออ
อืม
เออ
อันนี้ผู้ปองทางนี้เท่านี้อืม
<laughs>
ผู้ปองหลายกว่านี้ก็หาว่าหลายอีก
เออว่าเยอะปล่อย
จะลายตายอีก
เออปล่อยหลายพี่น้องปล่อยกระดาษเน้นๆหน่อยๆเน้นๆเนื้อมาได้เลยเนาะชุดต่องวดก็คือต่องวดนั่นแหละผู้ใดเห็นคลิปกับอันนั้นแต่ว่าอันนี้คือชุดโค้งสุดท้าย
เออ
ก็ตัวเดียวกันนั่นแหละพี่น้อง
อย่าไปว่าชุดแรกกับชุดสุดท้ายทำไมบ่เหมือนกัน
อ่าตัวเดียวกัน
เอามันมีโทรมาถามอยู่เอาปูเออ
เหรอ เอา
มาหาให้ไปเปลี่ยนตัวเลขหมดละบ่ว่างั้น
อ้าวไปไผไผว่ามาข่อยเปลี่ยนตัวเลขอย่าเลยพี่น้อง
เออ อ่า
หืมปูว่าจังไดก็เขียนจังซั่นนี่นี่
ยาย เออมาหาเฮงเปลี่ยนตัวเลขหมดละบ่ว่างั้นมันจึงบ่เหมือนเดิมแท้
ง่าย เอาจังไดเพิ่นก็ให้มาจังซี่เด้
เพราะ ตอนนั้นมันสองภาคเนาะ
ครับผม
เออแยกแยกกันเนอะ
โอ
เอ้อเออนะเขาบ่เข้าใจ เอฟ ซี บ่เข้าใจ
ปูภูเขาควาย
เออชุดแรกชุดแรกมันบ่
เพิ่นมาให้ ครับผมก็เก้าสองนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
เนาะ
อืม
แต่ว่าบัดนี้ปูผู้
คิดว่ามีเก้าอยู่เนาะ
ครับผมเก้าสองนี่แหละ
อืม
ปูตาเพิ่นก็เลยมาที่หลัง มาให้คือเก่ามาให้คือกันพี่น้อง เนาะ ก็ อันนี้ก็คือชุดสุดท้ายนั่นแหละพี่น้องชุดโค้งสุดท้ายเนาะมีบทมีรางได้พี่น้องแยกให้เรียบร้อยแล้ว อ่า
ถึงบ่ถึงก็รู้จักวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งรู้ผล
รู้ผล
อ่า
จะได้
อืม
ชัยโยบ่ได้ชัยโยก็รู้จัก
อืมจะแตกตึมบ่ทั้งบนทั้งล่างบ่พี่น้อง
อ่าอ่า
อืม วันที่หนึ่งรู้กันอ่าใครที่ติดตามปู่ฤาษีอยู่ทางอื่นทางไกลกะพิจารณาเบิ่งเอาได้พี่น้องเด้อ
เออ วิเคราะห์เอา
ครับผม
เดี๋ยวนี้ก็ คิดว่าถ้าไปซื้อหกเก้าเก้าหกก็คิดว่า
หืม
ได้รัฐบาล
โอ้
เออ ซื้อไว้หรอรัฐบาล
โอ้สั่งก๋วยเตี๋ยวกินรอได้เลย
อืมเก้าหกหกเก้าซื้อไว้หรอ
ปาดโทษพี่น้อง อืมเอา ก็หาไว้ละพี่น้องเนาะ
อืม
แต่ว่าต้องซื้อสามตัวได้ล่ะ
เอาสามตัวนุ่นบอก
อืมอืม สามตัวพุ่นแล้วจะได้ ซ้ำใหญ่เนาะ อืม หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พี่น้องเนาะ
แต่ก็
ฮะ
ชุดสายฟ้าแลบนั่นก็มาอยู่ตัว
ใช่
ชุดสายฟ้าแลบตอนนั้นที่ว่าห้าอะไร
ฮะ
เออยังมาอย่างเก่าอยู่
เอา
อ่า มันมา หนึ่งสามเจ็ดอ่ะ มันมาพับเลย
โอ้
หนึ่งสามเจ็ด
โอ้ เลขสายฟ้าแลบ
เออสายฟ้าแลบนั่นนี่มันมาแบบแบบแบบผ่านมานะพามากลางคืนอ่า
อืม
อ่า ฝากฝากไว้เขาสักหน่อยหนึ่งอันนี้อันนี้บ่ได้เกี่ยวกับสองตัวบ่เกี่ยวกับนั่นนั่นเด้อ
อืม โอ้เลขสายฟ้าแลบ
เออมันจะมาเข้าวัน สามตัวที่ที่อะไรนะ ที่หมุนสี่ครั้งบ่
โอ้สามตัวหน้าสามตัวหลังอ่ะ
เออเออเออนั่นแหละเที่ยวก่อนก็ไปนั่นแหละ
อ
อืมื
ม
อ่าอันนี้ต่างหากเนอะหนึ่งสามเจ็ดอันนี้เป็นของสายฟ้าแลบเนอะนี่
อื ม
อ่า ที่มันตอนนั้นทะลุกลางป้องหนึ่งหกมันไปออกสองหกอ่ะนะ
ครับผม
อืม เดี๋ยวนี้อันนี้อย่าไปคิดอะไรคือเอามาไว้ตรงที่หมุนสี่ครั้งนี่
อ๋อ
อ่าเข้า เข้าใจบ่
อืมครับผม
อ่า อันนี้
สามตัวหน้าหลัง
อ่าสามตัวหน้าหลังเนอะนี่
อ
บอกวงเล็บืไปด้วย
ม
สามตัวหน้าหลัง แต่บ่ได้ อันนั้นเนอะ บ่ได้แน่นอนแต่ว่าการันตีเลยถูก
หืม
อันนี้ถูกเลย เลขเลขเลขชุดนี้
อื
อืมเที่ยวก่อนบ่ได้เน้นให้ซื่อๆหรอก
ม โอ
อืม้ อันนี้ชุดของสายฟ้าแลบยังมายังเก่าอยู่เอา
อืม อืม
ถ้าวัดแผ่เมตตาแล้วเอา
อืม
หนึ่งสามเจ็ดมันมาไงอีกเนาะนี่
อืม เอาสามตัวหน้าสามตัวหลังลอตเตอรี่แล้วพี่น้องเด้อไปหยิบไว้
เออ
เลขสายฟ้าแลบสามตัวหน้าสามตัวหลัง
เออ พอ
หนึ่งสามเจ็ด
พอได้ทุนคืน
อ่าอ่าว่า ใครที่ หยิบลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อสามตัวหน้าสามตัวหลัง
อืม
เนาะหนึ่งสามเจ็ดไปหาไว้ เนาะ
แต่ได้เลยมหาเฮงออกไปนี่เห็นไหนก็จับไปรถ
โอ้จับไว้เลย
เออบ่ขาดทุน
โอ
จะอยู่ไง้ก็ได้เอารถไปถ้าถ้ามันขาดทุนมาเอาเงินให้คืน
อื ม ปะโท
เออเอาอย่างนั้นแล้ว เออ
โอ้พี่น้องเอ้ย
เออ แล้วก็บ่ต้องไปลงทุนอย่างอื่นที่เขากันเขา
อ่า
เขาอะไรนะ
อ่า
เขาตัวกันตัวอั้นนะ
อ่าเขาอั้นเขาไม่ขายให้
อันนี้มันบอกมีอั้นนี่
ป้าโท
เออมันจะทันบอกออกมานี่ไปพ่อแถวตลาดใกล้เข้าบ้านเอาเลยเนอะ
เออ
ประชาสัมพันธ์ไปด้วยว่าเอาไว้เลย
เออ
อืม
โอ้เอาไว้เลยสามตัวหน้าสามตัวหลัง
อ่า อ่าถ้าบอกกล้าก็โทรมาบอกปู่ปู่ฤาษีนี่แบ่งกันก็ได้เออ
เออ <laughs>
เอาแท้แต่ว่าต้องมีอย่างนี้เลยอยู่ตำแหน่งเอานี่นี่หนึ่งสามเจ็ดนี่
เออ หนึ่งสามเจ็ดพี่น้อง
อืม
อ่า
โทรแจ้งมาหาปู่ฤาษีเลย
โทรมาหาปู่ฤาษีใครมีหลายใบจะแบ่งให้ปู่ฤาษีบ้าง
เออ อ่า โอเคอ่า
อ่าอ่าครับผมเอาพี่น้อง
นี่นะนี่
อืมเอา
อ่าหมุนอะไรนะสี่ครั้ง
อ่าสาม
เที่ยวก่อนก็สายฟ้าแลบนี่นะ
โอ้
จำได้ปะ
ครับผม
อ่าที่ได้หนึ่งหกกับ อะไร
หืม
หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดนั่น
ครับ
มันก็มาออก
ตัวสายไฟแลบ
สี่ครั้ง เออ
โอ้
อ่า
อืม
ยังว่าโอ้เขาโทรมาเสียดายของปูเนาะว่างั้นลูกสาว
โอ้
อืมออกหมุนสี่ครั้งเฉย
อื
เออ
ม
รอบนี้ก็เหมือนกันมันมาแบบนี้มันมาบ่บ่บ่นี่มันมาแบบเฝ้าๆนะ
ครับผม
คนเรามาด่วนไปด่วนว่างั้นไป
อืม
อันนี้เป็นหมุนสี่ครั้งเนอะ
ครับผม
บ่ได้ว่า
อ่า
ออกท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งสองตัวหลังบ่แม่น
อืม ครับ
อืม อันนี้
อืม
แท้เลยอันนี้ของแท้เลย
โอ้ของแท้
อ่า
อืม
นี่นะเนี่ย
อืมอ่า
อ่าให้มาให้เฮงจับแล้วก็
อืม อืม
เออถ้าได้ก็บอกว่าโอ้มันหลายใบพ่อเออแบ่งกันคนละใบก็ได้เออ
อืม <laughs> อ่า
โอ้มันจักบาทบุญนี่
โอ้ถึกแล้วพูดแล้วจะสิมาแบ่งแล้วเนาะอย่างยังอ่าขึ้นเงินก่อนพุ่นละพี่น้อง
โอ้ย <laughs> ถูกแท้อันนี้อืม
เออขึ้นเงินก่อนแล้วจะ
บอกนะแจ้งข่าว
เออ
อ่าแจ้งข่าวไปหา เอฟซี
<laughs> เออ
บอกต่อๆกันไปหนึ่งสามเจ็ด
อืม
เมื่อกี้กับลูกสาวโทรมาก็ถามเออ
มา
ชุดเก่านี่คือหนึ่งสามเจ็ดที่ถามพ่อใหญ่ทอนก็ได้อยู่
ครับผม
บอกเลยไปเราอยู่ขอนแก่น
โอ
เออเที่ยวก่อนเราก็ไปจับเอาไว้
้ อื
เออ
ม
นะ
อ่า
หนึ่งสามเจ็ดเออ
อืม
แต่ว่าเลขชุดนี้ถ้าเขาขายพร้อมนี่มันบ่อั้นเนาะ
ครับ
อ่ารัฐบาลจะบ่เหลือสักใบสองใบอยู่บ่วันพรุ่งนี้เหลือเนาะ
โอ้ เหลือน่าจะเหลือพี่น้องอยู่ข้าง
น่าจะเหลือ
ใครเห็นก็หยิบไว้เลยได้อพี่น้องเด้อหนึ่งสามเจ็ดอ่าเลขหน้า อ่า
คู่หน้าคู่หลัง
คู่หลังอ่าสามตัวหน้าสามตัวหลัง
อืม
เนาะบ่เกี่ยวกับอ่ารางวัลที่หนึ่งกับรางวัลเลขท้ายสองตัวเลยพี่น้อง
ท้ายสองตัวเออ
อืม
จะไปว่ามหาเฮงลงตัวไหนให้อีกเนาะอีกโอ้ยปวดหัวนำแทนเถอะ
<laughs> โอ้ปวดหัวจะยักเป็นตัวได้เป็นตัว
เออปู่ฤาษีก็แก้ข่าวให้ เออ
อืม
ผู้ดูก็บอกเข้าใจว่ะเนี่ยเออ
เออ เป็นยังพอดีแรกดีบ่
เออสงสัยอยู่เพราะเลยแลดนั่นแหละเออ
โอ้
พอเสียดายนะเราว่าเอาเบิ่งอยู่บ่ทันจะเข้าใจปานใดไปแล้ว
อ่า เออ โอ
อื้ม ก็เปิดย้อนสอนได้บ่ย้อนหลังได้บ่
ครับผมกดติดตามกดกระดิ่งไว้
เออ
เนาะจะได้ไม่พลาด
อืม
อ่ากดติดตาม
อันนั้น อันนั้นคนสมมติว่า เคยว่า
อืม
เคยเจอแล้วก็ไล่ไล่ไล่ไปนะ
ครับผมผ่านผ่านไป
เออ ผ่านผ่านไปแบบนี้
อ่า
อย่าผ่านดิ
อ่า เออ
เออหยุดแล้วก็
เออ
กดไลค์กดแชร์แน่เนาะอ่า
เออกดอ่ากดกัน
กดแจ้งเตือนไว้
ครับผมจะได้ไม่พลาด
อ่า มันจะไม่ได้พลาด
อ่าเพราะว่ามีการลงคลิปหรือว่าถ่ายทอดสด
อืม
พี่น้องก็จะได้รู้เลย
เออ
นี่
มันด่วนเนาะ
ท่านเหตุการณ์เลย
ได้เต็มเต็มบ่
ได้เต็มเต็ม
บ่ตัดต่อ
ครับผม
เออของแท้ อืม ของแท้เลย
อ่า
บ่มีตกแต่งหยัง
ครับ
อืมนั่นแหละ
อืม
โชคดีมีชัยเนอะให้มีสตุงสตังหนึ่งสามเจ็ดนี่หมุนสี่ครั้งหน้าหลังเนอะ
ครับผม อืมเอาครับผมเนาะขอให้เฮงๆปังๆครับผม
อืม
สวัสดีครับ
โชคดีโชคดี